Li-Ning Axforce เก้าสิบ New เป็นไม้แบดระดับ S-tier ที่ออกแบบมาสำหรับผู้เล่นที่ชอบทำเกมรุก ไม้รุ่นนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Axforce เก้าสิบ รุ่นก่อนที่มีชื่อว่า Dragon กับ Tiger มาพร้อมเทคโนโลยีเด่นที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นแบด มีจุดศูนย์ถ่วงหัวที่หนักหรือ head-heavy ที่ช่วยเพิ่มพลังในการตบ ประสานกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ทำให้ไม้นี้มีความเสถียรในการควบคุมลูกไปยังจุดต่าง ๆ ได้อย่างแม่นยำ มีน้ำหนักให้เลือกตั้งแต่ สาม ยู สี่ ยู และ ห้า ยู ซึ่งที่ถืออยู่ในมือผมวันนี้ก็คือน้ำหนัก สี่ ยู และ ห้า ยู เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันจริง ๆ ครับว่า feeling ในการตีของทั้งสองน้ำหนักนี้แตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูที่เทคโนโลยีตัวใหม่ที่ถูกใส่มาในเจ้าไม้นี้กันก่อน โครงสร้างของไม้ถูกผสมผสานด้วยคาร์บอนตัวท็อปสุดอย่าง เอ็ม สี่สิบหก เอ็กซ์ และ ที บี Nano ต่อมาก็คือนวัตกรรมใหม่อย่าง Polymer Energy Absorption System ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ถูกใส่เพิ่มไว้ในก้าน นอกจากจะช่วยดูดซับแรงกระแทกแล้ว ยังช่วยเพิ่มแรงส่งทำให้ตีลูกได้ดีขึ้น และทำให้ผู้ใช้นั้นประหยัดแรง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันจริง ๆ ด้วยครับว่ามันทำได้อย่างที่เขาเคลมไว้จริง ๆ หรือเปล่า จาก feeling ส่วนตัวที่ได้ทดลองใช้ตลอดเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ทำให้รู้สึกว่า feeling ของตัว สี่ ยู กับ ห้า ยู นั้นแตกต่างกันพอสมควร ตัว สี่ ยู นั้นจะมีน้ำหนักทิ้งลงที่หัวค่อนข้างมาก เวลาที่เหวี่ยงแขนจะให้ความรู้สึกที่หนักทำให้ไม้นี้สามารถทำเกมรุกได้ดี วางลูกไปยังจุดต่างๆ ได้แม่นยำ แต่ก็จะใช้ความเสถียรของวงแขนและพละกำลังพอสมควร จึงจะสามารถใช้ไม้น้ำหนักนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของน้ำหนัก ห้า ยู นั้น จะมีน้ำหนักกำลังดีถ้าเทียบกับตัวผมที่เป็นมือสมัครเล่นตีก๊วน ยืนระยะตีเกมได้ดีไม่มีอาการล้าและยังทำเกมรุกได้แบบต่อเนื่อง แต่น้ำหนักของลูกตบนั้นอาจจะเบาลงสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนตัวจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของผมอยู่แล้ว ที่ไม่ได้เน้นตบหนักให้ตายภายในไม้เดียว จะเน้นไปที่ความแม่นยำในการวางลูกไปยังจุดต่างๆ เพื่อให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะและรอซ้ำเพื่อทำแต้ม ด้วยองค์ประกอบรวมของไม้รุ่นนี้ทั้งสองน้ำหนักทำให้สรุปได้ว่า Axforce เก้าสิบ New ทั้งสองน้ำหนักนั้นเป็นไม้ที่มีน้ำหนักสมดุล น้ำหนัก ห้า ยู จะช่วยให้ user นั้นรู้สึกตีสบายมากกว่า สี่ ยู feeling ของตัวก้านนั้นจะค่อนข้างแข็งตามสเปคที่ได้ระบุไว้ แต่ด้วยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ใหม่นั้นทำให้รู้สึก soft ลงเวลาตี ประหยัดแรงและยังเป็นมิตรต่อแขนหัวไหล่และข้อศอกของผู้ใช้ ซึ่งจริงๆ แล้วสเปคของ Axforce เก้าสิบ New มีการดีไซน์เฟรมไม้ให้มี Sweet Spot ที่แคบลงอีกด้วย ทำให้มือใหม่ที่เคยลองไม้นี้อาจจะรู้สึกว่าตียากตีไม่แม่น ต้องอาศัยการซ้อมและความแม่นยำในการตี พอสมควรเลยทีเดียว จึงจะสามารถเรียกประสิทธิภาพของไม้นี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ เรามาถึงบทสรุปส่งท้ายกันแล้วนะครับว่าไม้ Li-Ning Axforce เก้าสิบ New นั้นเหมาะกับใคร ผมมองว่าไม้นี้เหมาะสำหรับผู้เล่นระดับกลางถึงมืออาชีพ ที่ต้องการไม้ที่จะช่วยเพิ่มพลังในการตบ อีกทั้งยังเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมลูกไปยังจุดต่างๆ ต้องขอย้ำนะครับว่าไม้นี้ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ ตามความเห็นส่วนตัวของผมนั้น ผมชอบน้ำหนัก ห้า ยู มากกว่านะครับ รู้สึกเลยว่าด้วยพละกำลังที่ผมมีทำให้น้ำหนักนี้มันเสถียรและควบคุมลูกได้แม่นยำกว่า ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือประหยัดแรงมากกว่าน้ำหนัก สี่ ยู ค่อนข้างมาก ถ้าสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่อยากได้feeling ที่ตีสบายทำเกมบุกได้แบบต่อเนื่อง ส่วนตัวผมจะแนะนำที่น้ำหนัก ห้า ยู ครับ ในราคา หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นไม้แบตในระดับ S-tier ที่มีราคาสูง สำหรับเพื่อนๆที่มีงบก็สามารถซื้อมาติดกระเป๋าไว้ได้เลย แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าในช่วงนี้ไม้ตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และน่าจะขาดตลาดไปแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ ส่วนคลิปหน้าผมจะมากับเรื่องราวในวงการแบดที่น่าสนใจอะไรอีก ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปตีแบดก่อน แล้วพบกันใหม่